สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสอนติดตั้งโปรแกรม Code Blocks นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ช่วยในการเขียนภาษา C++ นะครับ ขั้นแรกเราเข้ามาที่หน้า Google แล้วพิมพ์คำว่า Code Blocks ครับ แล้วกดตรงคำว่าดาวน์โหลดครับ แล้วกดตัวนี้ครับสำหรับตัวเลือกในการติดตั้งนั้นจะมีอยู่ 3 อันนะครับ เราเลือกเป็นอันที่ 2 ครับที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็จะมี 2 ช่องทางดาวน์โหลดให้เราได้กดเลือกครับ เราดาวน์โหลดอันไหนก็ได้ครับเหมือนกัน แต่ผมจะเอาเป็นอันนี้แล้วกัน แล้วก็จะพาเรามาที่หน้านี้ครับ ก็จะรอประมาณ5วิครับสำหรับคนที่ไม่ดาวน์โหลดก็กดเริ่มดาวน์โหลดเลยนะครับ ผมได้เคยดาวน์โหลดไว้แล้วก็จะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลย เรามาติดตั้งกันเลยนะครับ กด next ครับ แล้วก็กดยอมรับครับ next ต่อสำหรับท่านที่เคยเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C หรือภาษา C Sharp นะครับ ก็จะง่ายต่อการเขียนภาษา C++ นะครับ เพราะว่ามันคล้ายๆกันครับ แต่ก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้เคยเขียนก็ไม่ต้องตกใจครับ เพราะว่าภาษา C++ เนี่ยมันเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายดีครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วเราก็กด yes เลยนะครับ กด next รอสักครู่ครับ ตอนนี้คอมของเรากำลังจะรันโปรแกรม Code Blocks แล้วครับ เมื่อเรารันเสร็จแล้วเราก็จะมาที่หน้านี้ครับสำหรับการสร้างโปรเจกต์ใหม่นั้น จะเลือกเป็น create new project ก็ได้ หรือจะเลือกเป็น file new แล้วก็กด project ก็ได้ครับเหมือนกันครับ แล้วเราก็เลือกมาที่ console application ครับ กด go next แล้วก็เลือกเป็น C++ นะครับ next ต่อ ช่องข้างบนครับ ช่องแรกเป็นการตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็น C++ 1 นะครับ แล้วตรงนี้ก็คือช่อง